ก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่กับผมโอมี่ใจเกเรก็อยู่กันในเกม Minecraft อ่ะนะ เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นเซิร์ฟเพื่อนผมเองอ่ะนะ แล้วเพื่อนกูมันก็ friendly ด้วยไงต้อนรับกูอย่างดีด้วยสันดาบ เย็ดแม่ตีกูตายเลยไอ้หน้า และกูไม่ยอมใครด้วยไงกูก็กำหมัดแน่นๆใส่กกหน้ามันทีนึงแล้วก็มันสวนกูทีไอ้เหี้ยกูครึ่งหลอดไอ้ห่าแล้วกูก็วิ่งตะเลิดเข้าถ้ำแล้วมันวิ่งตามกูทีนี้กูก็วิ่งสุดชีวิตดีรอเหี้ยอะไรเดี๋ยวมันฆ่ากูตายแล้วกูง้างหมัดใส่มันเอาเหี้ยกูตาย ไอ้ความตั้งใจอยู่ที่ไหนไอ้ความสำเร็จอยู่ที่นั่นกูง้างหมัดใส่มันทีไอ้เหี้ยมันตีกูเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรกูวิ่งดิพอหันหลังดูอีกทีคิดว่ามันจะไล่กูไหมไอ้เหี้ยแม่งมันวิ่งไล่กูอีกจะทำไงได้ก็ต้องวิ่งลงน้ำดิเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างกูเท่าไหร่เหมือนกูจะจมน้ำตายกูก็ต้องขึ้นจากน้ำเพื่อเอาตัวรอดใช่กูตายด้วยความแค้นที่กูสะสมมากูจึงจะไปขโมยของของมันเพื่อแก้แค้นมันแล้วจู่ๆมันก็วิ่งมาทางนี้กูเลยใช้วิชานินจาที่กูร่ำเรียนมาเพื่อพรางตัวไม่ให้มันเห็นกูแล้วมันก็วิ่งเข้ามาในบ้านไอสัตว์กูนึกว่ากูเล่นเกมฆาตกรซะอีกไอความชิบหายก็มาเยือนเผลอไปกดเปิดกล่องแล้วมันก็วิ่งมาทางต้นเสียงที่มันได้ยินแล้วมันก็วิ่งมาเจอกูด้วยความสิ้นหวังของกูกูเลยต่อยมันหมัดหนึ่งเพื่อเอาตัวรอดแล้วมันก็ปาไข่ใส่กูอย่างไม่ยั้งเพื่อมาสมน้ำหน้ากูด้วยแรงฮึดอันสุดท้ายที่กูมีกูเลยเปิดกล่องเอาไฟแช็กเพื่อจะเผามันให้ตายแล้วมันก็มากระโดดเซ็กหยอกูตายแม่ไม้มวยไทยคงไม่พอกูต้องขโมยเพชรมันเพื่อมา craft อาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อมาต่อกรกับมันเมื่ออาวุธพร้อมใจพร้อมกายพร้อมกูเลยยืนรออยู่หน้าบ้านเพื่อจะมาบวกกับมันแล้วจู่ๆก็มีอะไรสิ่งแปลกปลอมมาระเบิดข้างหลังกูจนสวนหน้าบ้านมันเป็นหลุมกูต้องหาดินเพื่อมาปิดหลักฐานเพื่อไม่ให้เพื่อนกูเห็นพอกูหันมาดูซ้ายมือกูเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเพื่อนกูเห็นคาตาเลยในใจของเพื่อนกูมันคงจะอยากฆ่ากูให้ตายเพราะว่ากูไปทำสวนหน้าบ้านมันพังด้วยความรู้สึกผิดของกูกูเลยหาอะไรมาอุดหลุมตรงสวนหน้าบ้านมันฮ่าฮ่าเหมือนใหม่เลยสักพักเหมือนมีเพื่อนกูอีกคนเข้ามาด้วยอะนะเหมือนกูกับเพื่อนกูที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเหมือนจะใจตรงกันก็เลยจะเข้าไปทักทายซะหน่อยด้วยสันดาบเหมือนไอ้เหี้ยนั่นเหมือนจะรู้ชะตากรรมมันเลยวิ่งหนีพวกกูแต่พวกกูสองคนก็ไม่ยอมแพ้ถ้าจับได้มึงเสียดากแน่นอนแต่กูลืมไปว่ากูมีความแค้นส่วนตัวกับเจ้าของเซิร์ฟอยู่กูเลยใช้กลยุทธ์เปิดก่อนได้เปรียบสิครับรออะไรนี่เป็นศึกระหว่างกูกับเจ้าของเซิร์ฟตายเป็นตายแหละวะเมื่อเทคโนโลยีมันต่างกันคนนึงเหมือนมดกัดช้างอีกคนนึงเหมือนช้างเหยียบมดเมื่อมันเห็นกูเจ็บหนักมันเลยวิ่งมาซ้ำกูด้วยใจนักสู้ของกูกูเลยไม่ยอมแพ้กูเลยงัดวิชากระบี่กระบองที่กูร่ำเรียนมาตั้งแต่มสามแต่หารู้ไม่ไฟยังไหม้ตัวกูอยู่กูเลยตายอย่างน่าอนาถไอชิบหาย สักพักเพื่อนกูที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟก็ดึงกูมากลางทะเลแล้วกูเห็นเพื่อนกูมันกำลังขึ้นฝั่งกูเลยตีมันตกอีกครั้งแล้วปลาโลมาอีกสองตัวก็มาเซ็กหย่อเพื่อนกูตายกูกำลังจะพิมพ์หัวเราะฮ่าฮ่าใส่มันอยู่ดีๆก็มาต่อยกูตกไอ้เหี้ยสงสัยคงจะเขิน